สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับปะทะกับเรอัลมาดริดนะครับเตะกันคืนนี้นะครับ เวลาตีสองตรงนะครับผม แมนซิตี้นะครับจัดชุดใหญ่ลงแน่นอนนะครับ ขาดแค่อาเกโรกุลแค่นั้นนะครับ ที่เจ็บยาวนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับยังพร้อมนะครับนำโดยเควินดูบอยนะครับ และสามประสานแนวแนวรุกอย่างริยาดมาเลสนะครับ กาเบรียลเอซุสนะครับแล้วก็ไลฮิมสเตอร์ลิงนะครับแมนซีมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับผม มาดูทางเรอัลมาดริดบ้างนะครับ แมตช์นี้นะครับจะไม่มีเซคิโอรามอสนะครับที่โดนแบนนะครับ ส่วนอื่นๆยังพร้อมรบนะครับ แนวรุกได้แก่ลาฮิมเบนเซม่านะครับ แล้วก็นำทัพนะครับ โดยมีเอเดนฮาซานะครับที่หายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับผม มาดริดนะครับดีมาในลีกก็จริงนะครับ แต่ว่าเกมนี้มีปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าเซริโอรามอสนะครับเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดนะครับ จะหมดสิทธิ์ลงนะครับ เพราะติดโทษแบนนะครับ ดังนั้นนะครับเจ้าบ้านซิตี้นะครับมีโอกาสย้ำชัยสูงนะครับ เพราะว่าเกมรุกระยะหลังนั้นร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับ จริงๆแล้วก็ ยิงประตูถล่มทลายเลยทีเดียวครับ ยิ่งสถิติการคุมทีมของเป๊ปนั้นในการเจอกับมาดริดนั้นนั้นข่มมิดตลอดนะครับ แมนซิตี้นะครับพร้อมกว่าเยอะนะครับ แล้วก็กลืนของกุนซือนั้นเหนือกว่านะครับ ผมมองว่าเกมนี้ยังไงอยู่ต่อไว้ก่อนแล้วครับ เอาละครับ ฟันธงครับ อยู่แมนซิตี้ขยี้ชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง